เช็คสวัสดีครับ เช็คสวัสดีครับ โหเสียงก้องมาก น่าจะต้อง สวัสดีครับ สงสัยมันจะต้องเป็นต้องปิด อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวสวัสดีนะครับสำหรับ ในคลิปเนี่ยผมเองก็อยากมาทดสอบเรื่องเกี่ยวกับการใช้ StreamYard นะฮะซึ่งมันสามารถที่จะ live stream ผ่าน แฟนเพจแบบกรุ๊ป นะฮะเป็นเฟซ ก็เป็นผ่านในช่องของตัวเองได้ใน YouTube นะฮะถือว่า เป็นการสตรีมมิ่งอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยจะประหยัดเงินมากๆนะครับเพียงแค่เราจ่ายรายเดือนไป ไม่กี่บาทเองนะครับแต่ว่ามันได้ result คือสองแบบด้วยกันนะฮะ ตอนนี้ก็ต้องมาทดสอบดูว่าถ้าเกิดว่าผมจะต้องมา stream แบบนี้เนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างนะฮะ อย่างแรกแล้วก็คือเรื่องเสียงเสียงมันเริ่มก้องๆนะครับก็จะต้องมา นั่งปรับ adjust กันนิดนึงนะครับ เสียงมันก้องมากเลยเมื่อกี้ได้ยินอยู่นะฮะเดี๋ยวผมลองไปปรับตัวกล้องตัวเสียงนิดนึงนะครับ น่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนสักนิดนึงเพราะว่า ผมใช้ตัว speaker ที่เป็นของ Studio S นะฮะนี่นะครับตัวตัวที่เพื่อนๆนะครับก็ได้สินค้ามารีวิว นะครับของ Studio ของเป็นเป็นหูฟังของ Studio นะฮะ เขาให้มารีวิวแล้วก็ให้สินค้ามาด้วยนะฮะ ก็ต้องขอบคุณจริงนะครับแต่ว่าก็ตอนนี้มันยังมีปัญหานิดนึงนะครับผมก็เดี๋ยวทดสอบหลายๆแบบด้วยกัน ผมใช้ตัวไมโครโฟน เอ เค ห้าสามเจ็ดศูนย์ นะครับ นี่ตัว ที่เพื่อนๆเห็นก็เป็นของ Saramonic นะครับก็คือ Plug and Play นะครับ Plug and Play ตอนนี้มันสะดวกสบายมากครับไม่เหมือนสมัยก่อนที่ จะต้อง ใช้ระบบ โอ บี เอส ใส่นู่นใส่นี่นะครับแล้วก็ระบบมันไม่ค่อยจะเสถียรเท่าไหร่แต่มาทดสอบแบบเบราว์เซอร์นี้มันจะรู้จะเสถียรเหมือนกันหรือเปล่านะฮะแต่จริงๆนะครับก็คือว่าต้องต้องต่อผ่านเบราว์เซอร์หรือว่า ต่อผ่าน Capture Card แบบนี้นะฮะ ต้องต่อต่อผ่านนะครับถึงจะได้กล้องนะครับถ้าเกิดว่าผมต่อแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ กล้อง กล้องเขาเรียกว่าเว็บแคมอะครับ ผ่านคอมพิวเตอร์เนี่ย มันค่อนข้างจะ ไม่ค่อยดีอะแล้วก็ มันไม่ค่อยสวยอะฮะถ้าเกิดเราต่อตัวที่เป็นคาเมราแบบนี้ฮะตัว ผมต่อผ่าน จี เอส ไฟว์ แบบนี้มันก็ได้ภาพออกมาแล้วมันค่อนข้างจะโอเคกว่า นะครับเดี๋ยวผมลองใช้เป็น เจ้า Studio S ดูนะครับ เดี๋ยววางฟังฟังเสียงดูก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาก็ลอง ทักแล้วก็ร่วม เช็คกับผมในส่วนของเสียงนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับผม ผมลองทดสอบดูว่าเป็นยังไงนะฮะ เสียงไม่แน่ใจว่าจะโอเคไหม โอ้เสียงก้องมาก สวัสดีครับ ต้องเป็นต้องปิดอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวสวัสดีนะครับสำหรับ ในคลิปเนี่ยผมเองก็อยากมาทดสอบ กับการใช้ StreamYard นะฮะซึ่งมันสามารถที่จะ live stream ผ่าน แฟนเพจ นะฮะเฟซ สวัสดีครับ อะไรสักอย่างนึงนะฮะ เดี๋ยวสวัสดีนะครับสำหรับ ในคลิปเนี่ยผมเองก็อยากมาทดสอบ มีเสียงทั้งหมาทั้งอะไรนะ เออเสียงมันไม่โอเคอะไรเลยเนี่ย ต้องทดสอบดูก่อนครับ เพราะผมเองก็ใช้ครั้งแรกเหมือนกันของ StreamYard นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ได้ยินเนี่ยถ้า ได้ยินยังไงเนี่ยรบกวนนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีเสียง delay กว่าที่จะเห็นภาพได้ยินเสียงเนี่ยต้องรออีกสักพักหนึ่ง เออเสียงมันไม่โอเคอะไรเลยเนี่ย ต้องทดสอบดูก่อนครับ เพราะผมเองก็ใช้ครั้งแรกเหมือนกันของ StreamYard นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ได้ยินเนี่ยถ้า ได้ยินยังไงเนี่ยรบกวนนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีเสียง delay กว่า ที่จะเห็นภาพอ่าเสียงโอเคแล้วนะครับก็ขอสวัสดีนะครับวันนี้ก็อยากมาทดสอบดูนะครับในระบบ StreamYard นะฮะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับดาวน์โหลด New Normal แบบใหม่นะครับคงจะ เซอร์ไพรส์กันหลายๆคนแล้วผมเปิดมาปุ๊บเนี่ยโอ้ทุกคนเนี่ยแชร์กันแบบกระหน่ำ summer sale ประมาณว่าเออ เอ้ยนี่ New Normal หรือเปล่าวะ <laughs> มันมาถึงแล้วนะครับมันมาถึงแล้วในระบบ Microsoft นะมันถึงเวลาแล้วที่ มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจ่ายคอมมิชชั่น บางคนเนี่ยค่อนข้างจะตกใจผมเองก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าผมก็มีภาระเหมือนกันนะครับแต่ดีหน่อยก็คือว่าผ่อนรถเรียบร้อยแล้ว รถเนี้ยก็คือไม่มีภาระแล้วแต่บ้านเนี่ยก็คือต้องผ่อนไปยาวๆนะครับ ใครเข้ามาก็มาทักทายกันได้ครับไลฟ์นี้ก็คือเป็นแค่ทดสอบดูแค่นั้นเองผมอยากจะเช็คเรื่องเกี่ยวกับเสียงเนี่ยผม set up แล้วประมาณนี้เป็นยังไงนะฮะ ถ้าใครที่เดี๋ยวนะมีคนคอมเมนต์มาด้วย ใครเอ่ย เอ่อไม่เห็นใน Facebook นะฮะไม่ไม่ได้ระบุชื่อนะเป็นแค่ว่า Facebook User นะฮะ นะ Facebook User นะครับไม่ได้ไม่ได้ระบุชื่อก็สวัสดีนะครับ ก็ หมานี่ค่อนข้างเสียงดังนิดหนึ่งนะครับ ผมเองก็ วันนี้นะครับ ดีใจมากๆที่ว่ามันมีโปรแกรมเบราว์เซอร์แบบนี้นะครับ จริงๆ ที่เห็นเนี่ยคือได้มาจากพี่หาวนะครับ แล้วก็เห็นน้องทีด้วยน้องทีมาแชร์ในส่วนของนี้เอ๊ะ StreamYard มันใช้ง่ายจริงๆแล้วก็ผมทดสอบประมาณแค่สิบนาที ไม่ใช่สิบนาทีเนี่ยเวอร์ไปประมาณยี่สิบนาทีนะครับในการทดสอบ นะก็ตัดสินใจเลยนะครับว่าเฮ้ย มันน่าใช้อยู่ ควรจะจ่ายรายเดือนไหมผมว่าจ่ายโอเคนะอยู่ประมาณที่เดี๋ยวผมแชร์ให้ดูหน้าจอนะ หน้าจอ ผมแชร์ให้มันแชร์มันแชร์ได้ด้วยนะหน้าจอของเรานะ ก็สะดวกดีนะครับ เอาอันนี้เป็น planning ของ Shutter นะฮะ อ่ามาดูเนี่ยคือว่าอยู่ที่ basic เนี่ยมันอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ไม่ใช่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับสำหรับที่เป็นฟรีเพื่อนๆก็สามารถที่จะไป ใช้งานได้นะครับแต่มันแชร์ได้แค่หนึ่ง user เท่านั้น และมันมีอะไรนะเขาเรียกว่า เอ่อมีโลโก้ของเขาอะนะครับ อืม Power by StreamYard อะไรประมาณนั้นก็ ก็ต้องยอมนะครับเพื่อให้เขาโฆษณาไปด้วยเพราะเราอยากใช้ฟรีนะครับแล้วนอกจากนี้มัน stream แบบ มี limit ด้วยคือได้แค่ยี่สิบ ยี่สิบชั่วโมงได้แค่ยี่สิบชั่วโมงเท่านั้นนะครับนะก็มีโลโก้ด้วยนะครับแชร์ได้แค่ที่เดียว นะมาดู ตรงที่ผมใช้อยู่ก็คือเป็น basic คือยี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับก็ประมาณอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับเกือบแปดร้อย สิ่งที่ได้ก็คือว่าเป็นโลโก้ออกไป overlay ออกไป background ออกไปนะครับ สามารถ custom ได้แบบ อาร์ ที เอ็ม พี ก็คือ อาร์ ที เอ็ม พี นี่ อาร์ ที เอ็ม พี เนี่ยก็เหมือนกับว่าเรา เอาตรงที่เป็น เซิร์ฟเวอร์ของเขามาใส่นะครับจะเป็นอันอื่นก็ได้นะครับเป็นแบบคล้ายๆว่า เป็น custom custom mix ครับเหมือนว่าเราสามารถที่จะไป แชร์ในที่ที่อื่นๆได้ประมาณนั้น record ได้สี่ชั่วโมงต่อหนึ่ง stream โอ้เยอะแล้วนะครับชั่วโมงเดียวก็เหนื่อยแล้วนะฮะ multi นะครับก็คือ multi stream ไอเนี่ยที่ผมต้องการคือแค่สอง แค่สองที่ผมก็ เหลือเกินพอแล้วนะครับตอบคำตอบโจทย์ของผมได้เยอะมากๆคือเป็น Facebook Fanpage และ YouTube นั่นเองนะครับอ่ายี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยู เอส นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเป็น เป็นรายปีเนี่ยมันก็ต้องจ่ายเพิ่มนิดนึงนะฮะ ก็ save ไปได้ หกสิบ ยู เอส นะครับ นี่สำหรับคนที่ อยากจะทำแบบจริงจังเลยนะครับ ในการ ใช้พวก StreamYard ในการสัมภาสัมภาษณ์เอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ หรือว่ามีกลุ่มอะไรที่ต้องการสัมมนานะครับ แบบ แบบเปิดแบบนี้ฮะเบอร์สัมมนาในกลุ่มนะฮะผมก็ คิดว่ามันก็จะ save ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าผมก็ยัง ไม่อยากจะจะไปไปไป ไปลงเยอะเกินไปนะครับ ในการจ่ายรายเดือนก็เลย ขอลองสักเดือนหนึ่งก่อนนะครับ มันก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า ก็แพงกว่าประมาณ ห้า ยู เอส ประมาณนั้น นะฮะ อ่า นี่นะครับก็คือเป็นการแชร์นะครับ นี่ผมทานแชร์ผ่าน ตัว เบราว์เซอร์ของเขาเลยนะครับอ่ากลับมาแล้วนะครับนะมันก็โชว์ได้ด้วยว่าไอ้ใครเข้ามาทักนะครับ บางคนอาจจะ มีชื่ออยู่นะครับว่าไอ้ชื่อ อะไรประมาณไหนนะครับ คนไหนนะฮะอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่าแล้วแบนเนอร์มันสามารถที่จะใส่แบนเนอร์ได้ไหมแบนเนอร์ก็ใส่ข้างบนได้นะครับอ่าอันนี้สำหรับคนที่แบบ มี คนเข้ามาดูเยอะมากมีสปอนเซอร์อะไรประมาณนี้ผมว่ามันก็ใช้งานได้นะครับ อืม นะผมซ่อนก่อนดีกว่า ซ่อน คอมเมนต์นะครับ อืม แล้วนอกจากนี้นะครับ มันมีการ private chat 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 private chat นะฮะ แบนเนอร์เราก็สามารถใช้อย่างอื่นได้ด้วยนะ ก็เพิ่มไปหรือว่าจะใส่สไลด์เข้าไปได้นะครับ อย่างเช่น อ่า อันนี้ก็คือเป็นของ เอ่อตัวนี้จะเป็น Shutterstock นะครับ ที่มีการปรับเปลี่ยน นะครับ ปรับเปลี่ยนอะไรก็คือ ปรับเปลี่ยนคอมมิชชั่นนะฮะ level อะไรประมาณนั้น ใครๆที่เข้ามาเห็นเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะก็คือเลเวลหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งร้อย โหลดก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูที่เรื่องเกี่ยวกับ แพ็กเกจที่เขาขายด้วยนะฮะนะผมอาจจะไม่ไปลงรายละเอียดอะไรมากมาย เพราะว่า เรา ต้อง keep working อะฮะก็คือต้องทำไปนะครับก็มีกำลังใจให้กันและกันนะฮะนี่ผมแชร์ ตัว planning ให้เขาให้แต่ละคนดูนะฮะอันนี้ก็เป็นหน้าจอนะที่ผมบอกก็คือลูกค้าเนี่ยเข้ามาดูเนี่ย เวลาเขาซื้อก็จะมีอยู่สอง สองอย่างด้วยกันก็คือ subscription กับ on demand pack นะครับไม่เหมือนกันนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะมี ห้าสิบ รูปนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่ใช่บาทดิ ยู เอส ดอลลาร์นะครับต่อเดือน สามร้อยห้าสิบ นะฮะนี่นะฮะเจ็ด ร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ต่อเดือนนะครับ ในการซื้อรูปภาพของเขาประมาณนั้นนะฮะ ก็ใครว่างก็เข้าไปดูได้นะ มันก็จะมี price อยู่ข้างบนเนี่ยตรงนี้เลยนะฮะ ก็จะมีอีกก็คือ on pack แต่ subscription เนี่ยมันก็มีการปริ้นหรือว่าการใช้งานเนี่ยจำกัดนะครับ แต่ถ้าเกิด on demand นี่บางคนอาจจะไปทำ template หรือว่าทำไปขายทำอะไรอย่างเนี้ยควรจะซื้อเป็น on demand pack ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ license ที่เราจะต้องนำไปใช้นะฮะ อันนี้ก็เลยมาคุยนะครับ แต่ถ้าได้ผมมีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยถามผู้รู้หรือว่าถามคนที่เขาทราบจริงๆในเรื่องของตรงนี้แบบละเอียดนะครับ ผมแบบรู้แบบคร่าวๆ ผมไม่กล้าลงรายละเอียดมาก เดี๋ยวจะให้ข้อมูลผิดนะครับ ประมาณนั้นนะ เท่าผมบอกเท่าที่ผมพอที่จะทราบแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการแบบ guideline แบบ simple simple เนี่ยมาดูนี้เลยนะครับ แบบ subscription กับ on demand pack มันต่างยังไงก็ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวค่อยหาคนที่ผู้รู้จริงๆนะครับมาสอบถามดูนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ไม่รู้เลยว่าจะเชิญใครมาคุยนะครับ วันนี้ก็มาทดสอบดูว่าเสียงภาพเป็นยังไงแค่นั้นเอง มัน sharing ได้ด้วย โอ้ มันเซอร์ไพรส์ผมมากเลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาก็เข้ามาทักทายกันได้นะครับผมอ่าลงลงมาเหมือนกันนะครับอ่าอันนี้ก็คืออ่าเนี่ยครับ สามารถที่จะโชว์คอมเมนต์ได้นะครับผมชอบมากเลยนะครับ นี่นะฮะนะลงมาเหมือนกันนะครับ ก็อ่ะน่าจะ test ได้ประมาณนี้ผมว่าเอ้ยมันโอเคมากเลยนะ ไม่ต้องไปผ่านระบบ โอ บี เอส อะไรแล้ว โอ บี เอส นี่มันทำให้เราค่อนข้างจะเหนื่อยมากๆเกี่ยวกับการต้องใช้คอมพิวเตอร์ครับ แล้วก็มันมันใช้พลังของคอมพิวเตอร์เยอะมากๆนะครับ แต่สำหรับเจ้า StreamYard ตัวนี้ผม plug and play ได้ทันทีนะครับ แค่เราซื้อ Capture Card นะครับ ใครอยากจะได้อะไรนะเขาเรียกว่า Deep of Field หรือว่าเป็นการถ่ายด้วยกล้องนะครับ ผมใช้ จี เอส ไฟว์ ในการถ่ายนะครับ ติดด้วยเลนส์เลนส์ Leica นะครับคือเลนส์ Leica ก็คือเป็นเลนส์สิบห้ามิลนะครับ เป็นเลนส์ที่ค่อนข้างจะคมมากๆนะ ผมชอบมากๆ ติดไปถ่าย footage อะไรเนี่ยมันสะดวกดีนะครับผมอ่าก็เดี๋ยวผมขอเลิกแชร์ก่อน เลิกแชร์ของตัวนี้ก่อนนะครับอืมมันยังค้างฮะนี่นะครับเออเอามันเลิกแชร์ไม่ได้อืม เดิมได้ไหมครับโอ้ผมซ่อนอยู่ข้างหลังแทนเลยอ้าวผมลืมไปว่า ผม sharing เป็นหน้าจอแบบนี้ อ่ามันมีคนถามว่า โอ บี เอส คืออะไรก็คือเป็นโปรแกรม outsource นะครับโปรแกรม outsource อีกอันหนึ่งที่ เราไม่ต้องจะต้องมานั่งจ่ายเงินแต่ว่ามันจะต้อง มา set up อะไรหลายอย่างนะครับ ก็ ผมเคยทำ tutorial ไว้แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแชร์ให้ดูดีกว่าแชร์ให้ดูดีกว่ามีคนถามแล้ว นะครับ โอ บี เอส โอ บี เอส เนี่ยสามารถที่ใช้แบบ Windows ก็ได้ ในระบบ Apple ก็ได้ Linux ก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมแชร์หน้าจอให้ดูดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะครับบางคนถามอยู่ว่า เอ้ยมันคืออะไรผมใช้มาแล้วนะครับสักระยะหนึ่งแล้วดูว่า มันเป็นยังไงบ้างปรากฏว่า คือคอมพิวเตอร์เนี่ยใช้แรงพลังค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมแชร์ แชร์หน้าจอนะครับเดี๋ยวแชร์หน้าจอ แป๊บหนึ่งนะฮะนี่เดี๋ยวแชร์หน้าจอให้ดู นะครับที่หน้าจอเนี่ยก็คือเป็นโปรแกรม โอ บี เอส นะฮะ อ่ะเรามาดูว่า โอ บี เอส เนี่ยมันสามารถที่จะใช้แบบ Windows นะครับ Mac ได้แล้วก็ Linux นะครับใครที่ใช้ระบบไหนก็สามารถเข้าไปใช้ได้เลยนะครับคือการ ที่ใช้ระบบ โอ บี เอส เป็น outsource แบบนี้มันก็ทำให้เรา ใส่ข้อความอะไรก็ได้นะครับหรือว่าเป็นใส่เป็น แนะนำตัวข้างบนเป็นแบนเนอร์ของเราเองข้างข้างล่างมันเนี่ย มันก็สะดวกสบายดีนะครับแต่ว่ามันแชร์ได้แค่ หนึ่ง หนึ่ง channel ของเราหรือว่า ใน YouTube แค่หนึ่งที่เท่านั้นถ้าเป็น Facebook ก็ได้แค่ เพจ ได้เท่านั้นนะครับมันไม่สามารถที่จะกระจายได้แต่ถามว่ามันสามารถใช้กับ StreamYard ได้ไหมใช้ได้ครับ แต่ว่าต้องไปปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับใน Tool แล้วก็มันจะมีอะไร Visual อะไรมันจะ มันมันมันสามารถที่จะ ไป คลิกบน ตรง StreamYard ได้แล้วคลิกมาว่าไอ้เป็นเป็นกล้องผ่าน โอ บี เอส เราก็สามารถใส่ลูกเล่นตรงนั้นได้นะฮะ สำหรับ ตรงนี้ก็คือหลักๆแล้วที่ใช้ StreamYard เนี่ย ผมต้องการแชร์เดียวสองที่นะครับเป็นเป็นหลักๆเลยแล้วก็ไม่ต้องการที่จะใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันค่อนข้างหนักจริงๆโอ้โห สตรีมมิ่งไปทีนึงเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะมีการ delay นะครับมันต้องผ่านโปรแกรมผ่าน Capture Card ผ่านเข้าไปแล้วถ้า คอมพิวเตอร์เอ่อเป็นเน็ตของคุณไม่แรงพอเนี่ยมันอัปโหลดเข้าไปก็เลยทำให้เราช้าหรือว่าหลุดง่ายอะไรประมาณนั้นนะนะครับผม อ่ะ หน้าจอของผม เริ่มจะ แบตจะหมดแล้วนะครับ แบตจะหมดแล้วก็วันนี้ผมคิดว่าน่าจะทดสอบประมาณนี้นะผม น่าจะพอใจละระดับหนึ่งละ อ่ะเดี๋ยวไว้ วันวันพฤหัสนี้นะครับมี มีแขกนะครับ พิเศษนะครับ รู้จักกันอยู่ก็คือคุณแอนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา คุยเรื่องของอุปกรณ์นะครับ หรือว่า ความจำเป็นในช่วง stay at home แบบนี้นะครับ ต้องประหยัด นะครับ ปัจจัยอะไรต่างๆ ก็ต้องเซฟหมดเลยนะครับ พลาดไม่ได้นะครับ ใครที่อยู่ใน YouTube ก็ฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นิดนึง ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันวัน พฤหัสนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ก็ยังไงแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ นี่แบตโอ้โห ขึ้นมาแล้วแบตขึ้นมาแล้ว อ่ะไม่มีอะไรแล้วครับ นี่ก็มาแค่ test ปกติปกติประมาณนี้นะครับ ก็คุยไปกันเองนะมันสามารถไลฟ์ได้สองที่แล้วแล้ว ชอบมากๆนะครับ StreamYard ก็เป็นการตอบโจทย์แล้วก็ง่ายมาก คอมพิวเตอร์ไม่ต้อง ใช้อะไรแรงๆนะครับ มันผ่านเบราว์เซอร์เสร็จปุ๊บเราเราใช้กล้องอะไรก็ได้ ในการ stream จบทันทีนะครับ โอ้ คุ้มค่านะครับ ก็โอเคนะ เดี๋ยวจะลองทดสอบแล้วก็ใช้งานดูแบบเป็นเดือนเป็นเดือนไปนะครับ ถ้ามัน work แล้วมันโอเค มันจุดติดแล้ว ค่อยว่ากันจ่ายเป็นรายปีไปนะครับอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับ ก็ เดี๋ยวยังไงแล้วเราไปเจอกันวันพฤหัสนี้ผมก็มาทดสอบดูใน ตรงนี้อ่ะกล้องดับซะละกล้องดับแล้วนะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะฮะโอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ